นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง และคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนพญาเม็งราย
วันนี้เรามีเรื่องจะมาถามทุกคนล่ะ
อะไรหรอ
นั่นสิ
เราสงสัยว่าวินัยมีกี่ประเภทหรอ มีใครรู้บ้าง
เรารู้
ช่วยบอกเราหน่อยได้ไหม
ได้สิ วินัยมีสองประเภท เอ๊ะ ว่าแต่มีใครรู้ไหมนะว่ามีอะไรบ้าง
เรารู้ ใช่วินัยทางโลกกับวินัยทางธรรมหรือเปล่านะ
ใช่แล้ว
แล้ววินัยทางโลกคืออะไรหรอ
วินัยทางโลกคือระบบแบบแผนที่สังคมสร้างขึ้นเพื่อให้คนในสังคมทำหรือไม่ทำในบางสิ่ง เราขอยกตัวอย่างพี่เทนนิส เพราะว่าพี่เทนนิสนั้นมีวินัยในการฝึกซ้อมและเคารพกติกาในการแข่งขันโอลิมปิก จนได้เหรียญทองมาให้กับประเทศไทยของเรา นี่ก็ถือว่าเป็นวินัยอย่างหนึ่งเลยนะ
แล้วลิซ่าแบล็คพิงค์ล่ะ เกี่ยวกับวินัยทางโลกไหม
เราว่าเกี่ยวนะ ก็คือว่าลิซ่ามีวินัยในการฝึกซ้อมทุกวัน จนทำให้ลิซ่าได้ประสบความสำเร็จในชีวิต และยังสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้ววินัยทางธรรมล่ะ อธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราอธิบายเอง วินัยทางธรรมคือข้อบัญญัติสำหรับศาสนิกชนในพระพุทธศาสนา เราขอยกตัวอย่างเช่น ท่านววชิระเมธี ท่านก็มีวินัยอย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าท่านมีความเพียรพยายาม อดทน และท่านยังมุ่งสั่งสอนให้คนไทยประพฤติปฏิบัติดี เพื่อให้คนไทยของเราน่าอยู่มากขึ้น
วินัยทางธรรมมีอะไรบ้างล่ะ
วินัยทางธรรมก็มีสองประเภทเช่นเดียวกัน คือวินัยของชาวบ้านและวินัยของนักบวช
แล้ววินัยของชาวบ้านและวินัยของนักบวชแตกต่างกันยังไงหรอ
แตกต่างกันก็คือว่า วินัยของชาวบ้านนั้นจะมีศีล5ข้อ ส่วนวินัยของนักบวชก็จะมีศีลอยู่8ข้อนั่นเอง
แล้วศีลแต่ละข้อเป็นยังไงล่ะ
ศีลห้าข้อของชาวบ้าน มุ่งสอนไปที่ 1. ห้ามฆ่าสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ เราก็ไม่ควรที่จะไปรุกราน 2. ห้ามลักทรัพย์ คือไม่ลักขโมยของของผู้อื่น 3. ห้ามประพฤติผิดในกาม ยิ่งถ้ามีเหตุการณ์แย่งคนรักของคนอื่น นั่นถือว่าผิดกฎ 4. ห้ามพูดโกหก ไม่พูดปด ไม่พูดเท็จกับผู้อื่น และให้พูดอย่างจริงใจ และ 5. ห้ามดื่มสุราของมึนเมา ยิ่งวัยเรานี้ยังไม่ถึงวัยอันควร เรายังไม่ควรที่จะริเริ่มคิดอยากลองเลยนะ
ส่วนศีล8ข้อของนักบวชจะมุ่งสอนว่า 1. เว้นจากการทำลายชีวิต เราขอยกตัวอย่างว่า แม้ว่าเราห้ามทำลายชีวิตของสัตว์เล็ก หรือสัตว์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหรือว่าตาย เราก็ไม่ควรที่จะทำร้าย และห้ามทำลายชีวิตของตัวเองด้วย 2. เว้นจากการเอาของที่เขามีให้ 3. เว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการของมึนเมา 6. เว้นจากการบริโภคในเวลาวิกาล 7. เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องและบรรเลงดนตรี ส่วนข้อ 8 ก็คือ เว้นจากที่นอนอันสูงใหญ่หรูหราฟุ่มเฟือยที่ทำให้ตัวเองสบายนั่นเอง
แล้วถ้าสมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งทำผิดศีลข้อหนึ่งล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นหรอ
เอ เราว่าถ้ามีใครทำผิดสักข้อหนึ่ง เมื่อทำผิดพลาดไปแล้วไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่เราคิดว่าน่าจะดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่เราคิดว่านั้นนะ ถ้าทำผิดแล้วก็ต้องอยู่กรรม โดยจะมีโทษ3โทษก็คือ โทษเบา โทษปานกลาง และโทษหนัก ดังนั้นชาวพุทธจึงจำเป็นต้องศึกษาวินัยมากขึ้นอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้ทำผิดศีลนั่นเอง
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
นี่แหละนะ เราควรที่จะรักษาศีล รักษาวินัยในตนเองอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้ทำผิดกฎ
ก็เพื่อเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นหลังได้สืบสานต่อวัฒนธรรมประเพณีไทยของเราได้อย่างดีงามนั่นเอง ศรัทธา สามัคคี มีความรู้ คู่คุณธรรม คือปรัชญาโรงเรียนของพวกเรา ซึ่งสร้างวินัยทั้งทางโลกและทางธรรม ให้กับบุคลากรและนักเรียนเป็นคนดีของสังคม